ผลตรงที่เป็นผุพองเนี่ย
ไหนฮะไหนไหนไหน
มันดีขึ้นนะมันเห็นชัดว่ามันหายไปเลยนะ
โอเคโอ้โห ใช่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 
แล้วเราก็รู้สึก
วันนี้ผมได้มาส่งผลิตภัณฑ์ให้กับพี่หมอจอยนะครับ ซุปเปอร์โฟแลกแล้วก็โกเจน HB
อ๋อวันนั้นได้ไปฟังน้องตู่เชิญเนาะไปฟังที่ แหลมเนือง ตรงห้องประชุมแหลมเนืองอ่ะแล้วเขาพูดเรื่องนี้แล้วเขาให้ทดลอง ทานด้วย พอหลังจากทานเนี่ยสิ่งที่เราเป็นอยู่เนาะคือมันเป็นผิวเป็นนูนขึ้นแล้วก็เป็น คือผิวไม่ดีแหละ เนาะเป็นตุ่มแล้วก็เป็นผื่นคันเนี่ยมันดีขึ้น มันดีขึ้นแบบว่าเรากิน3 ขวดวันนั้นเขาให้ทดลองกิน3 ขวดพอกลับมาบ้านเนาะประมาณ2 ทุ่มเนี่ยรู้สึกง่วงนอนมากเลย ก็เลยว่าพอเช้ามาเนี่ยเอ๊ะมันยุบลงรู้สึกว่ามันดีขึ้นที่แบบอย่างแปลกๆเราไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้ไงเราเลยว่ามันอาจจะถูกโฉลกกับเราเราก็เลยว่า
มาโทษพี่หมายถึงว่าเป็นอะไรพี่ไหนขอดูหน่อยพี่เป็นอะไรครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงมือ
ตรงมือขอดูว่าญาติดูมือนะอ๋อเป็นนูนๆขึ้นมา
มันเป็นนูมัน เป็นนูนขึ้นมาเป็นผิวที่มันไม่ปกติอ่ะ
โอเค พี่จอยพี่หมอจอยเป็นมานานยังครับ
เป็นมาประมาณ5 ปีแล้วนะ
5 ปีแล้วพี่หมอจอยรักษาไงครับ
ไม่ได้รักษาอะไรแต่ว่า
ครับผม
ก็คือมันจะเป็นเวลาเราซักผ้าเราล้างถ้วย
ครับ
มันจะเป็นแบบเนี้ย
ครับ
มันจะเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าอากาศร้อนยิ่งเห่อขึ้นเยอะ
อ๋อครับผม
เป็นแดงคันแล้วก็เห่อขึ้นเยอะแต่พออากาศเย็นก็จะดีขึ้น
ครับ คือได้รักษาไหม
มันก็เลยไม่พอรักษามันเลยไม่พอรักษาพอทนได้พอทนได้
อ๋
ก็เลยไม่รักษาแต่ว่าพอเราไปทดลองสินค้าเนาะหลังจากวันที่ทดลองมาเนี่ยมันยุบลง
อ มีความรู้สึกว่ามันยุบลง
มีความรู้สึกไม่ใช่มีความรู้สึกเห็นเลยว่ามันยุบลง
อ๋อไอตัวปูดเนี่ย
ยุบลงกว่าเดิมเราก็เลยว่ามันอาจจะถูกกับร่างกายเรา
ก็เลยสนใจสินค้า ครับผม
ก็เลยว่าอยากจะลองทานดู
โอเคถ้างั้นก็วันนี้วันที่14ตุลาเนาะพี่จอย
ให้มาเจอกันอีกวันที่
ก็คือสิ้นเดือนตุลาครบ15วันเราจะมาติดตามผลการใช้ผลิตภัณฑ์ของพี่หมอจอยอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้ว
ครับผมครับสวัสดีครับผม จากวันที่14ตุลาครับ วันนี้วันที่30พฤศจิกา ผ่านไปเดือนเศษๆครับตอนนี้มาติดตามครับการใช้ผลิตภัณฑ์ของสยามต้าของพี่จอยพี่จอยใช้สินค้าก็คือตัวไหนพี่
3 ตัวเลย
อ๋อ3ตัวเลย glowgen HB 4 l a c เนาะ
ใช่
ขออนุญาตดูใกล้ครับเพราะเที่ยวที่แล้วดูครับโอ้พี่จอยเปลี่ยนไปเยอะเลยครับหน้าออร่าเลยครับ จากแต่ก็
อันนี้หน้าสดสดหน้าสดสด
หน้าสดๆไม่ได้แต่ง
หน้าสดสดเหมือนตอนนั้นเลยที่เรามาตอนเย็นเจอกัน
ครับ
ก็มาเลิกงานอย่างนี้เรามาเจอกัน
ครับ
ไม่ได้แต่งหน้าเลยตอนเนี้ย
อ่ะถามพี่จอยหน่อยครับว่า ตั้งแต่วันที่ 4 ตุลามาพี่จอยใช้ผลิตภัณฑ์3ตัวแล้วตอนนี้พี่จอยผมรู้สึกว่าพี่จอยตื่นเต้นมากวันนี้
ไม่ตื่นเต้นมาก
<laughs> ไม่ตื่นเต้นนะ
แต่อยากตอบว่ามันดีจริงๆเพราะว่า
อ่ะโอเคเล่าเลยพี่
แผลตรงที่เป็นผุพองเนี่ย
ไหนฮะไหนไหนไหน อ่าโอเคโอ้โห
มันดีขึ้นนะมันเห็นชัดว่ามันหายไปเลยนะ
ใช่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 
แล้วเราก็รู้สึกมั่นใจในการที่จะแบบ
ขาวเลย
ที่จะแบบไปเจอไปจับมือใครอย่างเงี้ยก็บางทีเราก็เขินเนาะ ว่าเอ้ยทำไมมือหมอเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะพอมันดีขึ้นเราก็มั่นใจในตัวเองขึ้น แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เห็นชัดว่ามันทำให้เราอยากให้คนใกล้ชิดเราน่ะทานเพราะว่าเราไปโอ้ยเป็นลูกชาวนานะเป็นลูกชาวนาเราก็ห่างจากการทำนามาประมาณเกือบ30 ปีแล้วมั้งหลังจากจบพยาบาลแล้วก็มาทำงานเนี่ย ก็ ไปบ้านวันนั้นไปเจองานเขาขึ้นเรา ก็เลยไปช่วยเขาบอกว่าไปช่วยซะหน่อยก็เลยพากันไปได้ข้าว240กระสอบเลยนะ ก็ยกช่วยกันกับพี่กับน้องแหละก็ยกช่วยกัน เราเลยว่าสงสัยเรามีเลือดชาวนามั้งเราทำได้สามีก็ไปทำเลยยกอยู่3กระสอบ สามีบอกไม่ไหวเราเลยบอกพี่ต้นไม่เคยทำเลยอย่าไปทำเลยเดี๋ยวมันไม่สบายตอนนี้พอกลับมาถึงบ้านยกกระสอบข้าวขึ้นไปเล้า81กระสอบนะตู่ช่วยกันกับน้องน่ะคิดว่าเช้ามาเนี่ยน่าจะลุกไม่ขึ้นก็เลยบอกแฟนว่า สงสัยพรุ่งนี้จะไม่ไปทำงานแหละ คงได้ลาแหละพรุ่งนี้ แต่ปรากฏว่าตอนเช้าอ่ะตื่นขึ้นมา อาการไม่มีเมื่อยเลยนะปกติเหมือนไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้ไปทำงานหนักมา สดชื่นเหมือนเดิม
หลังจากทานกี่วันพี่ตอนไปยกข้าวนี่
น่าจะเดือนกว่านี่แหละ
อ๋อโอเคเดือนนิดนิด
ดีขึ้นนะเพราะว่ามันกระปี้กระเป๋าแล้วมันไม่เหนื่อยไงมันไม่เหมือนกับเราปกติถ้าเราไปทำงานแบบนี้เราจะนอนนอนแล้วก็เช้ามายังลุกไม่ขึ้นเลยแต่อันนี้ลุกขึ้นแล้วทำงานได้ตามปกติ แต่แฟนพี่น่ะป่วยพอพี่ทานครบเดือนเนาะพี่ก็เลยสั่งให้พี่ต้นกิน
อ๋อ
สั่งมาไม่ใช่สั่งให้แกกินนะสั่งมาอีกชุดเต็มอ่ะเอามาให้พี่ต้นกินทั้งสามใช่ค่ะตอนนี้น้องที่อยู่ข้างๆน้องที่อยู่ข้างๆทำงานด้วยกัน
ครับ โคเจน SUB โฟแลกเหมือนเดิม โต๊ะข้าง
โต๊ะข้างก็เลยเห็นว่าเฮ้ย
โอเคโต๊ะข้างกัน ทีมงาน
มือพี่จอยน่ะผิวน่ะหาย
อืมอืมครับ
ก็เลยว่าน่าสนใจบอกว่าหนูก็เหนื่อยพี่ก็เลยเล่าเรื่องที่ว่าพี่เอาข้าวขึ้นเราแล้วกลับมานี่พี่ไม่เหนื่อยนะลองดูไหมเขาก็เลยเอาไปกินตอนนี้กำลังรอผลอยู่ว่าน้องเขาจะอาการเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม